โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย แต่ว่ามันมีความไม่ดีเหมือนกันนะหมายว่าตอนที่เป็นมนุษย์คณะข้างๆอ่ะ
อืม
เอ้ยมนุษย์คณะข้างๆเออถูกแล้ว
อ่า
เออ
เขาบอกว่าเหมือนแบบไม่อ่ะกูไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับมึง กูไม่ได้อยากแบบอยากรู้ว่าแบบไม่อยากเจอมึงอะไรอย่าง
อืม
อืม
เงี้ยเออ แต่แบบพอเป็นตัวจริงกลับบอกว่าอยากรู้จัก
อืม
อยากเออ
อยากเป็นเพื่อนกับมึง
อ่า
อ่ะฮะ
แล้วกูก็อยากให้มึงแบบอยากเป็นเพื่อนกับกูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อกู
มันก็เลยมีความแบบนิดนึงหรือเปล่า แต่ท่านของตัวของปีเองก็น่าจะคิดไปแล้วว่าอาจจะเอ้ยมันมีความคล้ายๆหมอกอยู่หรือ
คล้ายคลึงกันอะไร
เออ
เปล่าอะไร
เงี้
คล้าย
อย่างเงี้ย
ยเออแต่ก็แค่สงสัย
แล้วก็ เออสงสัย แต่ตัวซีรีส์นี่ก็คือพยายามสื่อให้รู้นะว่าน่าจะเป็นหมอก
ๆใช่
ทั้งเสียงเอยทั้งแบบห้อยเครื่อง
อือฮึ
อืม
มือแพทย์ใช่ไหมแบบให้รู้ว่าเหมือนเรียนคณะแพทย์
คงไม่แกล้งเราหรอกเนาะ
เอออย่าแกล้งเลย จริงเพราะมาขนาดนี้มันหวานแล้วนะ
<laughs>
แล้วคือแบบว่าทางด้านของหมอกเองก็คือแบบโหแสดงออกชัดเจนมากว่าแบบ
อืม
อืม
ชอบปี
ชอบมากตอนที่แบบนั่งรถไปแล้วจับหัวใจแบบใจเต้น
ใช่ เออใจเต้น
น่ารักโอ้ย
ใจเต้น
ไหนจะปฐมพยาบาลตอน
หัวใจผมดอก
heat stroke อีก
อืม
เออก็แบบพยายามช่วยสุดๆช่วยด้วยใจไหนจะตอนเอาผ้ามาซับให้
อืม ใช่
อืม
อืม
เอาเอสโคล่าเออเย็นๆมาให้แตะตัวให้รู้ว่าอันนี้เย็นจริง
มาให้ดื่ม เย็น
อื
นะเออเดี๋ยวไม่
เออ
ม
เชื่อ <laughs> ก็น่ารักน่ารักกันนะครับผมแต่ในมันสุดๆแล้วคือ อี พี นี้คือโบ๊ะบะมาก
ก็ยังขำเหมือนเดิม
หัวร้อนเหนื่อยหัวร้อนเหนื่อยมาก
คือก่อนหน้านี้แอบไปสืบมาแล้วว่าผู้กำกับเรื่องนี้เคยกำกับผลงานก่อนๆมา
อ่า
ใช
ก็
เป็นแบบซิทค่
ฮะ
ซีรีส์ซิทคอมเยอะ
อมด้วย อ่า
อ่า
แล้วก็เลยแบบเออไม่แปลกละ
ไม่แปลกใจ
จริง
ใช่
นอนแล้วดูแล้วมันแบบโบ๊ะบะไปหมด
สุดจริง
ไหนจะตอนที่ไปหาหมอฟัน
อืม
ที่ตอนทางด้านเขาออกมาใช่ไหม
อืม
อืม
แล้วแบบแก้มตุยๆ
แกมตุยตุย
อันนั้นมันอันนั้นจริงๆอันนั้นมันเหมือนเรื่องนี้พี่มาก
พี่มากอ่า
เออเออแต่มันก็มีความแบบเหมือนเรื่องอื่นอีกมันแบบว่าซิทคอมสูงอ่ะ
ใช่ใช่
ใช
มันต่ลกแบบดูแล้วแบบเออรู้สึกเรารู้สึกว่าผ่อนคลายดีไ
เออ
อืม
ม่ต้องคิดอะไรแต่ว่าใดๆ
เอ็ม วี พี
the best of อี พี นี้ ทุกคนคิดเหมือนกันหมด
ใช่
ฉากใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อก
น็อก
ให้
ให้มีน
ให้มีนก็คืออันนั้นคิดรู้เลยว่านีโอต้องสดต้องเล่นสดแน่นอน
เออ
แต่ถ้าไม่สดก็คือแบบโคตรฮา
เพราะแบบ โคตรฮา
ฮาจริงฮาจริง
จริงแบบใครจะไปคิดวะว่าการใส่หมวกก็ต้องใส่แบบนั้นให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วบวก character ของมีนมันเป็นแบบว่าเด็กๆใช่ไหมดูเด็กๆใส่เสื้อ
เด็กๆเออ
อ่า
มันก็เลยแบบบวกเข้าไปมันก็เลยดูแบบว่าโดน
โดนแกล้งง่าย
เออแกล้ง
แกล้งอ่ะเออ
อ่า
ง่ายโดนโดน โดนแกล้งนะไม่ใช่โดนรังแกนะ
เออโดน
ใช่
คือโดนแกล้งจริงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตัวของทางด้านของเดือนเองอ่ะก็แบบเขาเป็นคนอย่างเงี้ย
แกล้งเออ อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีแล้วพอได้ย้อนกลับไปเห็นจุดเริ่มต้นของเขาสองคนก็แบบเออน่ารักว่ะ
อืม
เออน่ารัก
เออ
ฉากที่แบบทำช้อนกินโยเกิร์ตให้อ่ะ
อืม
แบบเขายอมมือเลอะเพื่อที่จะมาทำแบบเอาฝามาทำเป็นช้อนให้
อืม
อ่าฮะ
กินมันเลยทำให้แบบว่าจะได้ของมีนเองก็แบบประทับใจ
เออ
แล้วก็รู้สึกเออ
แต่ว่าเขาค้างไว้ตรงที่ว่ากระติกน้ำที่มีนห้อยตลอดติดไว้
เอ อ
ติ๊กไว้กับรถ
กับรถ ของเดือน
แล้วมันจะไงต่อก็ต้องรอดูปิงบนฟ้าใน
เออ อีพี หน้าอี
อี พีหน้า
พีหน้า
<laughs> ว่าจะเป็นยังไง แต่ใดโหมีเยอะมากโบ๊ะบะแล้วตอนฉากแม่อีกที่แม่เข้ามา
อืม
คุยกับแม่
คุยกับแม่ แม่ก็จริงๆอ่ะถามว่าเป็นแล้วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นลูก พอลูกก็ตอบปุ๊บ กินน้ำหรือยังลูก
มันคือมุกในหนังตลกจริงๆนะ
ตลกทั้งครอบครัวจริง
เออ แล้วก็ค่ะฉากที่เดือนถามว่าแม่นี่เป็นหมอจริงปะเนี่ย
เออ
หรือเป็นนักพูด
ถ้าจะเป็นนักพูด
อาจจะพูด พูดไม่หยุด โบบาจริง แล้วก็กำลังจะปูไปสู่ฉากงาน bride party นะ
อ่า
ใช่ฮะ
ที่ทำ
ไบ
ไบเลิฟ
อันนี้
ไบ
By is
เออ
เลิฟ
love
ไบสเลิฟใช่ไหมนี่บอกแล้วว่าเป็นเหมือนนิยายเลย
อ่า
ใช่
เออนี่นี่จะนี่จะรู้แล้วนะว่าเป็นยังไง
ก็เลยบอกน้องคือไว้ลูกคือไว้
ฮึบไว้
ไม่บอกใคร
คือไว้ เออ
แต่น้องอยากรู้ว่ามันจะเป็นแบบไหน
อยากรู้
น้องอยากเห็นภาพ
ใช่ไหม
อยากรู้ว่ามันจะทำออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ไหมอืม
อืม
อ่า
แบบเหมือนที่เราคิดไว้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่ดูมานี่มันเหมือนนิยายมาสอง อี พี แล้ว
คล้ายครับคล้ายอยู่
คล้ายใช่ไหมแต่แต่เราคิดไหมว่ามันจะโบบะขนาดนี้
ใช่ ไม่คิดอ่ะไม่คิดเลย
ไม่
คือเหมือนน้องบอกว่าอ่านแล้วว่าในนั้นก็ว่าตลกแล้วอันนี้
มันก็ตลก
เออ
คือตลกกว่า
เออ
เออแต่อันเนี้ยคือถ่ายทอดออกมาแบบว่า
อะไรเงี้ย
ตลกอ่ะ
ชัดเจนมากก็แบบ
เออมันเป็นทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
เออแล้วก็ตอนแรกๆก็แบบเหมือนเหมือนมังงะเลยเนาะ
อืม
ตอนภาพที่เปิดตัวแก๊งคิตตี้
อืม The Sim
โอ้
แกงคิ
อะไรอย่างเงี้ย
ยตอนแต่งตัวทำ
ตตี้
เออมี The Sims ด้วย
เดอะซิมอ่ะน่ารักนะ
อืมชอบตอนเดอะซิม
น่ารัก
เออ
มาก
เออน่ารักมากแบบเขาดูให้มันดูแบบว่าดูอ่อนหวานให้มันดูน่ารักรักเหมาะสมกับแบบเด็กๆวัยเด็ก
อืม วัยอะไรเงี้ยอืม
ใช่
ๆน่ารักดีรู้สึกก็เป็นซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าไม่คิดผ่อนคลาย
ผ่อนคลายเออ
อืม
แล้วเราก็ไม่คาดคิดว่าแบบมันจะมาเป็น mood แบบนี้ที่ต้องมาดูแหละถ้าเกิดเป็น
เออ
mood ดราม่ามันจะแบบหนักขนาดไหน
อืม
อืม
ในนิยายดราม่ามันนะ
อืมก็มีบ้างแต่ว่าไม่หนักมากครับ
มีไหม ก็มีบ้างแต่ไม่หนักแสดง
อ่า
ใช่
ว่าฉันเตรียมหัวเราะได้แล้ว
น่าจะ feel good feel good อ่ะ
ฉันเตรียมหัวเราะได้ทุกอี
เป็น feel good เป็น feel good
พี แล้วฉัน happy แล้ว
ใช่
แล้วก็เราก็คิดว่าเอ่อซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าจะแบบช่วยเยียวยาจิตใจใครได้เยอะเลยจริงๆมาดูรับรองว่าสนุกแน่นอน
อืม เวลาเครียดๆอะไรมามาดูก็เอาแบบสบายใจดูเอาฮา
อืม
อืม
ขำขันอะไรเงี้ย
ในอืมในสถานการณ์แบบนี้อะเนาะ
เออแบบผ่อนคลายอ่ะจริงอยากให้คนได้ดูเยอะๆนะจริงๆแบบว่าบางคนอาจจะไม่เคยดูแต่เราคิดว่าเรื่องนี้น่าจะแบบเหมาะน่าตรงใจใครหลายคนเลย
ใช่ ดีดีมาก
ดีมากเลยนะครับโอเคนี่ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction ปลาบนฟ้าใน อี พี ที่สองนะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสี่คนขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเตรียมเอ่อเตรียมกามเตรียมปากเตรียม
อ่า
ปอดมาหัวเราะใน อี พี หน้ากันอีกทีในวันศุกร์หน้านะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ครับ
ครับ
ับ